Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฟอนะคะ เนื่องจากว่าเราเคยมีทำเป็นคอนเทนต์แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของคนดังไทยไปแล้วเนาะ เผื่อใครยังไม่ดูเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยากจะกลับมาทำเป็น part สอง แต่ part สองในที่นี้ก็คือจะมีความแตกต่างมานิดนึงคือ เราจะไม่ได้ใช้แค่เครื่องสำอางของคนดังไทยและ แต่ว่าเราจะมาใช้เป็นแบรนด์เครื่องสำอางของคนดังต่างประเทศนะคะ ซึ่งลุคที่ออกมาได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
เรารู้สึกว่าไหนๆก็ใช้เครื่องสำอางสายฝอแล้วเนาะก็อยากจะแต่งให้มันมีความแบบจึ้งเหมือนสายฝอนิดนึง
ก็ทุกคนอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งยังไง หรือว่าใช้อะไรแต่งกันบ้าง เราจะใช้เครื่องสำอางของใครบ้าง ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คือวันนี้เรายังไม่ได้ลงสกินแคร์มา เพราะว่าเราจะมาใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Kylie Skin อันนี้จากชื่อก็น่าจะรู้กันเนาะว่าเป็นของ Kylie Jenner นั่นเอง อันนี้คือเราบีบมาประมาณ สอง ปั๊มก่อนนะคะ แล้วก็ลงไปทั่วหน้าเลย จริงๆมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้คือมันจะไม่ใช่มอยส์ที่แบบชุ่มชื้นอะไรมากนะ คือเราว่ามันจะอยู่ประมาณตรงกลางมากกว่าที่แบบคนผิวธรรมดาใช้ได้ ผิวมันก็ถ้าใครไม่อยากให้หน้าเราเหนอะหนะมากอะไรเงี้ยก็อาจจะลงอันนี้บางๆก่อนแต่งหน้าได้ แต่ถ้าคนที่ผิวแห้งอ่ะเราคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เพิ่มความชุ่มชื้นมากขนาดนั้นนะ เสร็จแล้วสำหรับ primer นะคะ เราจะใช้เป็นของ Rare Beauty Illuminating Primer แบรนด์นี้ก็เป็นของ Selena Gomez นะคะ แล้วตัวนี้เขาก็เข้าไทยด้วยเผื่อใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่ Sephora อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะมีความแบบช่วยเพิ่มความ glow ให้กับผิวก่อนหนึ่งกลุ่มสำหรับรองพื้นเราจะใช้เป็นของ Flower Beauty นะคะ Light Illusion Foundation แบรนด์นี้เป็นของคุณ Drew Barrymore ก็คือจะเป็นนักแสดงแล้วก็โปรดิวเซอร์รายการเนี้ยชาวอเมริกัน ซึ่งจริงๆแบรนด์นี้คือเขาขึ้นชื่อเรื่องถูกและดีเลยนะ ถือว่าเป็นแบรนด์เซเลบริตี้ที่ราคาจับต้องได้อะอันนี้เราจะลงด้วยแปรง Foundation นะคะสี match กับผิวเราดีมาก ตอนแรกก็แอบลุ้นอยู่ว่าแบบเอ้ยสีมันจะโอเคไหมเพราะว่าเราสั่ง pre มาไง มันก็ต้องดูสิวจากในเว็บอะเนาะ แล้วอันนี้คือ finish ผิวแบบสวยมากเลยนะ มันจะมีความ dewy นิดนึง แต่ว่าเนื้อไม่หนักเลย เนื้อ creamy มาก ส่วนเรื่องความปกปิดเนี่ย อันนี้เราว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ medium coverage คือผิวมีความเนียนขึ้น หน้าใสขึ้น แต่ว่ามันจะยังไม่ใช่การปกปิดที่แบบตึบมองไม่เห็นผิวเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ แล้วก็ตัวรองพื้นอันนี้ไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วคอนซีลเลอร์ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นของ Kylie Cosmetics นะคะ ก็ของ Kylie Jenner เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบรนด์เครื่องสำอางจากที่อันนั้นจะเป็นแบรนด์สกินแคร์เนาะจริงๆ Kylie อะคือเขาเพิ่ง rebrand ไปเพราะฉะนั้นตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้คือเขายังไม่ได้ออกมาใหม่นะ อันนี้เป็นของล็อตเก่าก่อนที่เขาจะ rebrand อะแต่ประเด็นก็คือทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหมคะคือตัวหัวคอนซีลเลอร์มันหาย คือเราไม่รู้ว่ามันคือคิดว่ามันน่าจะอยู่ในนี้แหละ แล้วคืออันนี้เรามีสองสีนะ ซึ่งก็คือ
หลุดทั้งสองอันไปเลยจ้า งงมากแม่ ราคาก็ใช่ว่าจะถูก
อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากใช้สี Bone ก่อนนะคะ มันจะมีความพอดีกับผิวเรานิดนึง แล้วก็จะมาปกปิดตรงนี้ที่เรามีรอยสิวเยอะหน่อย นี่มันก็จะมีความใช้ยากนิดนึงอะเพราะว่ามันไม่มีตัวหัวฟองน้ำที่มัน pick up product ได้ออกมาทีละเยอะๆอะนึกออกไหมอันนี้มันต้องแบบค่อยๆจิ้มไป เสร็จแล้วเราจะมาใช้สี Shell นะคะ ก็จะมีความสว่างขึ้นมา แล้วก็จะเอามาลงที่ใต้ตา นี่เราก็จะลงมาถึงหน้าแก้มเลยนะคะ อยากจะไฮไลท์ใบหน้านิดนึง ก็ตรงพวก T-zone อะไรเงี้ย จริงๆคือขัดใจมาก มันต้องแบบคอยจิ้มทาจิ้มทา คือมันก็ติดแปรงออกมาทีละนิดเดียวอะแต่คือตัว formula มันดีจริงเราชอบตัว formula ตัวนี้มากคือมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ creamy แล้วก็ปกปิดดีมาก แล้วเราลงใต้ตาอะไรเงี้ยคือไม่ตกร่องเลยทุกคน เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะมาเกลี่ยอ๋อเกลี่ยตรงพวกรอยสิวต่างๆก่อน แล้วคอนซีลเลอร์ตัวนี้คือ blend ง่ายมากเลยนะ จริงๆคอนซีลเลอร์ตัวนี้มันก็เคยเป็น everyday concealer เราอยู่ช่วงหนึ่งพักใหญ่ๆเลย แต่คือที่เราเลิกใช้ไปคือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีอะไรนะ แต่ว่าเหมือนมันมีเครื่องสำอางออกใหม่เยอะอะแล้วก็แบบเปลี่ยนใช้ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เลยเหมือนอ่ะเข้ากรุไปสักพัก แต่อันนี้พอออกมาใช้ก็แบบเออดีเหมือนเดิม ติดนิดหน่อยก็คือหัวแปรงหายไปไหนไม่รู้ งง แล้วตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดดีก็จริงนะคะ แต่ว่าเนื้อไม่หนาเลย แล้วก็ไม่หนักเลยด้วยนั่นคือมัน blend ไปกับผิวแบบดีมาก ต่อไปครีม contour ที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นของ Fenty Beauty Matte Stick สีมอคค่าก็คือแบรนด์ของ Rihanna นั่นเอง แม่ค้าท่านหนึ่ง คิดว่าแบรนด์นี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ ก็เข้าไทยเหมือนกัน มีใน Sephora ไปช็อปได้ กับ Product ตัวนี้เราจะชอบใช้แปรงไปแตะที่ตัว stick มันก่อนนะ แล้วค่อยเอามาลง เรารู้สึกว่าแบบนี้จะเกลี่ยง่ายกว่า เพราะถ้าลากไปวนหน้าเลยแล้วค่อยใช้แปรงเกลี่ย มันจะมีความเกลี่ยยากนิดนึง เนื้อมันแห้งๆอะไรเงี้ย ถ้าใครผิวมันแล้วรู้สึกว่าเอออยากลองใช้ Product แบบครีม แต่ว่ากลัวว่ามันจะทำให้หน้ามันกว่าเดิมอะไรเงี้ย ต้องลองตัวนี้เลย ไม่รู้สึกมันหน้าใดทั้งสิ้น คือเนื้อเขาออกจะแห้งด้วยซ้ำอะแล้วตัวนี้ก็คือ pigment แน่นมาก ใครต้องการงัดเบ้าหน้าเงี้ย ต้องตัวนี้แหละ แต่เขาก็จะมีเป็น bronzer แบบครีมอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นตัว Cheeks Out Freestyle อะตัวนั้นก็จะมีความ creamy กว่า แล้วก็เนื้อมันจะบางเบากว่า pigment ไม่แน่นเท่า เกลี่ยง่ายกว่า ซึ่งตัวนั้นเราก็จะชอบใช้ในเวลาที่แบบว่าต้องการความเป็นธรรมชาตินิดนึง แต่วันนี้เราอยากมาสายฝอแบบจัดเต็มเนาะ แล้วก็ matte stick เลยจ้า เสร็จแล้ว contour จมูกเราใช้เป็นแปรงแบบพุ่มเล็กๆแทนนะคะ คือถ้าตามหลักแล้วสีนี้อาจจะไม่เหมาะกับการมาเป็น contour เท่าไหร่ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างไปทาง warm tone เนาะแต่คือจริงๆมันก็ได้แหละ เอาแบบพอเป็นพิธีให้มีสันหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากได้เป็นสีแบบ cool tone สำหรับ contour จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีสี amber ซึ่งนั้นก็จะเป็นแบบน้ำตาลติดเทาหน่อย เสร็จแล้วครีม blush เราจะใช้เป็นของ Rose Inc นะคะ Lip and Cheek Color สี Heliotrope แบรนด์นี้ก็จะเป็นของคุณ Rosie Huntington นะคะ เป็นโมเดลเป็นนักแสดงชาวอังกฤษ อันนี้เราก็จะใช้กับแปรงแบบ Stippling Brush เพราะว่า brush ตัวนี้คือ pigment แน่นมาก ใช้แปรงที่แบบขนหนาๆลงเดี๋ยวแก้มมันจะแดงไป นี่อันนี้คือเราแตะแค่รอบเดียวนะเราลงสองแก้มอะสียังชัดขนาดนี้ ที่สีเนี้ยมันก็จะมีความเป็นนูดๆธรรมชาตินิดนึง แต่ว่าเขาก็มีเพิ่งออกสีใหม่มานะคะ มันก็จะเป็นโทนที่มีความสดใสกว่านี้หน่อยแบบชมพูพีชอะไรเงี้ย แล้วไฮไลท์แบบครีมนะคะ เราจะมาใช้เป็นของ Rare Beauty ก็ของนักร้อง Selena Gomez เนาะ ที่เรามีเป็นสี Outshine นะคะ ก็จะออกแบบทองๆนิดนึง เอามาลงที่หลังมือก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้กับฟองน้ำนะคะ มาแตะๆเอา ก็ค่อยมาลงตรงโหนกแก้ม จริงๆเราชอบไฮไลท์ liquid ตัวนี้มากเลยนะ คือมันเป็นไฮไลท์ที่เนื้อบางเบามาก ลงแล้วคือมันกลืนไปกับผิวเลยอะแล้วมันจะให้เอฟเฟกต์ที่เป็นธรรมชาติมากๆ คือมันจะไม่ได้แบบเป็น glitter เม็ดใหญ่ๆแบบตาแตกอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันเหมือนเออผิว glow ธรรมชาติ งานผิวจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาลงตรงสันจมูกด้วยนิดนึงนะคะ Product แบบครีมก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเซตแป้งกัน เราจะใช้เป็นของ Jaclyn Cosmetics นะคะ Powder Mousse Loose Setting Powder สี Sheer Light สำหรับใครที่ไม่รู้จัก Jaclyn Hill นะคะ คือเขาเป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Original YouTuber แบบคนแรก ๆ เลยอะคือถ้าใครรู้จักไฮไลท์ Champagne Pop ของ Becca นะคะ ก็คือเป็นอันที่ Becca ทำร่วมกับ Jaclyn Hill นี่แหละ แล้วก็เริ่มจากเซตใต้ตา แป้งอันนี้ตอนเทออกมามันดูเป็นเม็ดๆก็จริงนะ แต่ว่าพอเอาแปรงไปแตะแล้วมาลงอะคือน้องเขามีความแบบนุ่มแล้วเม็ดเล็กละเอียดมากด้วย แล้วก็ตามสไตล์แบรนด์ฝรั่งนะคะ เขาก็จะมีแป้งให้เลือกหลายสี ทุกคนก็ลองไปดูได้ตั้งแต่แบบสีขาวขาวยันเข้มแบบเข้มมากๆอะเผื่อใครที่รู้สึกว่าเออเราผิวเข้มแล้วหาแป้งสีเข้มๆไม่ค่อยเจออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่พวกแบรนด์ฝรั่งอะเขาจะมีสีให้เลือกเยอะ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ เราจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Refine Beauty เป็นแบรนด์ของคุณเจสฮันนะคะ ก็คืออินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งใน ไอ จี อะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยคือเราซื้อมาตอนที่เราแบบผมสีเข้มอะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสี medium brown ก็จะมีความเข้มนิดนึงถ้าเทียบกับสีผมวันนี้เนาะ แต่ก็จะขออนุญาตใช้นิดนึงเพราะว่าไม่มีแบรนด์อื่นแล้วแล้วอันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วที่หัวเล็กมาก ใครเป็นสายแบบเออชอบวาดขนคิ้วไปทีละเส้นอะไรเงี้ย มัน creamy ด้วยนะเขียนง่าย แต่เหมือนเจสฮันเขาก็จะมีความโด่งดังเรื่อง eyebrow เขานิดนึงอยู่แล้วแหละ แบบพวกคิ้วตั้งๆคิ้วฟูๆอะไรเงี้ย คือเขาก็ทำพวก eyebrow product ออกมาเยอะมาก ดินสอเขียนคิ้วแบบ sculpt คิ้วอะไรเงี้ย มันจะเป็นคล้ายๆ brow wax อะแล้วก็แบบใดๆอีกมากมายก่ายกอง ซึ่งคือส่วนตัวเราไม่ใช่คนที่แต่งคิ้วเยอะขนาดนั้นอะเราก็เลยแบบเอออาจจะไม่ได้ซื้อมาใช้อะไรเงี้ย แต่ถ้าใครเป็นสายแบบคิ้วขนนกคิ้วตั้งๆฟูๆก็ลองไปดูกันได้นะคะแบรนด์นี้ แต่แบรนด์นี้คือเขาก็ไม่มีในไทยนะคะ ต้อง pre เอาเดี๋ยวจะบอกว่าดินสอเขียนคิ้วเขาใช้ง่ายมากแบบเนื้อมันนุ่มมากเลยอะแล้ว pigment แบบแน่นเวอร์ แต่จริงคือราคาก็แอบแรงนิดนึงแหละกับการเป็นเพียงดินสอเขียนคิ้วแท่งหนึ่งนี่เรายังจะไม่เขียนบริเวณหัวคิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว spoolie อีกด้านมาปัดคิ้วก่อนหนึ่งกลุ่มแล้วก็ค่อยๆเกลี่ย product จากตรงหางคิ้วเนี้ยมาตรงด้านหน้าคิ้วนิดนึง เพราะเรารู้สึกว่าถ้าใช้อันเนี้ยเขียนเป็นแบบวาดเป็นเส้นไปเลยตรงหัวคิ้วอะมันจะมีความเข้มหน่อย เพราะสีผมตอนนี้เราอ่อนมากไง ก็เลยแบบเออ อาจจะต้องเบามือนิดนึง เสร็จแล้วมาสคาร่าคิ้วนะคะ เราจะใช้เป็น Brow Fix Clear Brow Gel ของ Charlotte Tilbury ก็คือชื่อเจ้าของเลยค่ะ Charlotte Till เขาเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบระดับตำนาน แต่งให้นางแบบใดๆ ดาราฮอลลีวูดต่างๆ แต่เราอะชอบตัวมาสคาร่าคิ้วตัวนี้มากเลยนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นมาสคาร่าคิ้วที่โฮขนคิ้วเราอยู่จริงๆอะด้วยความที่เราอะคิ้วเยอะแล้วก็ขนคิ้วค่อนข้างหนา บางทีมาสคาร่าบางตัวมันจะแบบเอาคิ้วเราไม่ค่อยอยู่อะแต่ตัวนี้ก็คือเซตยังไงได้อย่างนั้นค่ะ นี่เราก็จะปัดตรงหัวคิ้วให้ตั้งๆนิดนึงนะคะ ต่อไปพวกงานตานะคะ เราจะมาใช้เป็นของ Makeup by Mario คนนี้ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าให้คิมคาราเชียนนะคะ แล้วก็บ้านคาราเชียนต่างๆ โดยเราจะเริ่มจาก Master Eye Prep and Set นะคะ คือตัวนี้มันจะมีเหมือนแบบเป็นคอนซีลเลอร์สองสีไว้ลงเปลือกตาแบบปรับให้สีเปลือกตาสว่างขึ้น แล้วก็แป้งไว้เซ็ตเปลือกตาก่อนลงอายแชโดว์อันนี้เราจะเริ่มจากแตะสีเข้มนะคะ ใช้นิ้วมือเนี่ยแหละ เอามาลงตรงช่วงหลังตานิดนึง เอาจริงคือถ้าถามว่า product ตัวนี้มันจำเป็นไหมเราก็คือบอกได้เลยว่าไม่ คือทุกคนนึกออกปะว่าแบบกับการปรับสีเปลือกตาให้สว่างขึ้นอะเรารู้สึกว่ามันใช้คอนซีลเลอร์ลงก็ได้ เวลาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาแล้วก็แบบโอเคเกลี่ยขึ้นมาบนเปลือกตานิดนึงอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว เสร็จแล้วเราใช้สีอ่อนนะคะมาลงด้านหน้าหัวตานิดนึงแต่สมมติถ้าใครแบบว่าเอออยากแต่งหน้าแบบจริงจังมากๆถ่ายงานใดๆ ก็อาจจะมีตัวนี้มาเพิ่มความเป็น professional นิดนึง ความจริงจังนิดนึงก็ ก็ได้แหละแต่จริงๆตัวนี้ก็แบบว่าใช้คอยคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้ด้วยเหมือนกันนะเผื่อใครแบบขี้เกียจลงเยอะก็อันนี้มาลงเปลือกตาด้วยใต้ตาด้วยแล้วก็ใช้แป้งเซตจบแต่ถ้าส่วนตัวเราอะคือเราแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น product ที่จำเป็นขนาดนั้นประเด็นคือแพงด้วยไงงงมากที่งงกว่าก็คือฉันซื้อมาทำไมก่อนแต่คือเราเห็นรีวิวเขาก็แบบเออมันก็ดีอยู่สำหรับคนที่เปลือกตามันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าลงคอนซีลเลอร์ไปที่เปลือกตาเดี๋ยวมันแบบทำให้เปลือกตามันกว่าเดิมก็อาจจะชอบตัวนี้ก็ได้อะเสร็จแล้วก็จะแตะแป้งของเขานะคะมาเซตตรงเปลือกตานิดนึงเวลา blend อายแชโดว์แบบฝุ่นมันจะได้ง่ายๆเนาะต่อไปอายแชโดว์นะคะเราก็จะใช้เป็นของ Makeup by Mario เหมือนกันโดยเรามีทั้งหมดสอง palette อันนึงจะเป็นแบบ matte ล้วนแล้วก็อีกอันนึงเป็น shimmer ล้วนเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก palette นี้ก่อนนะคะเป็นโทนน้ำตาล matte แบบแต่ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะใช้กับแปรงที่เราใช้เซตแป้งบนเปลือกตาเมื่อกี้แหละแตะสี matte สี่แล้วก็มาขัดเบ้าก่อนคือตัวนี้เราซื้อมาเพราะว่าดูรีวิวอีกนั่นแหละของแบบ influ ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเออแบบเนื้อมันดี pigment แน่นเกลี่ยง่ายซึ่งคือ pigment มันแน่นจริงนะแล้วสีสวยมากยิ่งใครแบบชอบโทนน้ำตาลแบบเราเงี้ยคือเห็น color story แล้วแบบแพ้เลยอะแต่ถ้าถามว่ามัน blend ง่ายขนาดนั้นไหมเราก็แบบเฉยๆนะคือก็ไม่รู้สึกว่าอุ้ยมัน blend ง่ายแบบว้าวมากไม่เคยมีอันไหนทำได้ขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยคือก็ไม่ใช่คือมันก็จะมีบาง moment ที่แบบว่าเรารีบๆแต่งหน้าแบบอาจจะไม่ได้เซตตาดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ blend ก็คือมีความแอบยากนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่า pigment มันแน่นด้วยแหละแต่ถามว่าสีสวยไหมก็คือสวยจริงเสร็จแล้วนะคะด้วยแปรงเดิมเราจะใช้เป็นสี matte แปดก็คือมีความเข้มขึ้นมาแล้วก็ติดแดงหน่อยเรามาลงย้ำตรงกระบอกตานะคะเพิ่มความแบบชัดนิดนึงเนี่ยนี่คือแบบแตะรอบเดียวแล้วเคาะแปรงออกแล้วนะ pigment ยังได้ขนาดนี้เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นสี matte สิบนะคะก็คือเข้มขึ้นมาอีกมีความเป็นน้ำตาลแดงขึ้นมาอีกแล้วก็ผสมกับสี matte หกนิดนึงแล้วเราจะมาวาดเป็นตัว V ตรงปลายหางตาจริงๆแปรงตัวนี้ทุกคนน่าจะเห็นเราใช้บ่อยเนาะจริงๆอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันของเซเลบเหมือนกันนะคือเป็นแบรนด์ Morphe อันนี้คือไม่ได้เป็นแบบแบรนด์ของเซเลบอะไรหรอกแต่ว่าคอลเลกชันนี้คือเขาไป collab ร่วมกับ Ariel นะคะ Makeup by Ariel ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าของ Kylie Jenner ก็แบบโอเคมีความเซเลบหนึ่งกลุ่มแต่ว่าแปรงตัวนี้คือคุณภาพดีจริงดีมากดีแบบตั้งแต่ซื้อมาคือเราใช้ไม่หยุดอะนี่เรากลับมาที่แปรงของฟูฟูอีกรอบนะคะมา blend ให้ทุกสีเข้ากันคราวนี้กลับมาที่เรื่องแปรงก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครที่อางบถึงแล้วอยากจะลงทุนกับแปรงดีๆสักเซตหนึ่งแบบตุ้มเดียวจบอะแล้วก็อยากจะแนะนำเซตนี้มากๆมันดีมากเลยอะแบบไม่คิดว่าแปรงมันจะนุ่มได้ขนาดเนี้ยแต่ราคาก็เออแรงอยู่เด้อประมาณแบบ สามพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ว่ามันได้แปรงประมาณสิบสองชิ้นมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็มีฟองน้ำเสร็จแล้วเราจะแตะสลับสี matte สี่กับ matte แปดนะคะแล้วก็เอามาลงทั่วขอบตาล่าง เสร็จแล้วเราก็จะใช้ matte หกกับ matte สิบที่เราใช้ลงเป็นตัว V ไปตรงปลายหางตานี่เราก็จะมาลงตรงปลายหางตาของขอบตาล่างนิดนึงให้มันเชื่อมกันคราวนี้เราจะมาทำเป็นแบบว่า soft cut crease นิดนึง เราจะกลับมาที่ palette Eye Prep and Set นะคะ แต่เป็นคอนซีลเลอร์สีสว่าง เราเอามาลงตรงเปลือกตานิดนึง เอาแบบบางๆพอเพราะว่าไม่ได้อยากได้แบบ cut crease ชัดขนาดนั้นอะแล้วก็ตัวนี้มันเป็นแบบครีมด้วยไง แล้วเดี๋ยวเราใช้ตัวที่เป็นสี metallic มาลงมันจะได้มีความหนึบๆให้อายแชโดว์มันเกาะ อันนี้เราลงแค่ประมาณครึ่งเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ palette Master Metallics นะคะ เราว่าเราจะใช้เป็นสี Metallic สิบมันจะมีความแบบออกส้มๆบรอนๆนิดนึงอะกับนิ้วมือเนี่ยแหละ แล้วก็ลงไปตรงช่วงหางตานิดนึง เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นสี Metallic สองนะคะ อันนี้ก็คือจะมีความเป็นชมพูขึ้นมา เอามาลงตรงครึ่งหน้าของเปลือกตาที่เหลือ ถ้าอายแชโดว์เนื้อแบบนี้เราแนะนำว่าลงกับนิ้วมือจะดีที่สุดนะ มันจะได้ความวาวแล้วก็ pigment แบบแน่นอะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอออันนี้มีความแน่นไปวาวไปอยากจะได้ soft กว่านี้หน่อย ก็ใช้เป็นแปรงแห้งๆมาลงได้นะคะเสร็จแล้วตรงบริเวณหัวตาที่มันจะมีความเป็นบริเวณเล็กนิดนึง เราจะมาใช้เป็นแปรงลงนะคะ จะใช้กับสี Metallic ห้า มีความเป็นแบบแชมเปญอ่อนๆ เอามาลงตรงหัวตาตรงนี้ แล้วก็จะ blend ขึ้นมาด้านนี้นิดนึง เสร็จแล้วเราจะมาใช้เป็นแปรงที่หัวเล็กลงมาอีกนะคะ กับสี Metallic หนึ่ง จะมีความแบบออกทองๆหน่อย เอามาลงตรงกลางของขอบตาล่าง แล้วเราก็จะเพิ่มสี Metallic แปดเข้าไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเหลืองทองที่สว่างขึ้นมาด้านหน้านี้ ต่อไปกรีดอายไลเนอร์นะคะ เราจะใช้เป็น Liquid Liner ของ Honest Beauty เป็นแบรนด์ของคุณเจสสิก้าอัลบานะคะ เป็นนักแสดงแล้วก็โมเดลชาวอเมริกัน ตัวนี้มันจะเป็นอายไลเนอร์แบบจิ้มจุ่มอะจะไม่ใช่ปากกาอะไรนะ นี่เราจะวาดเป็น wing ไว้ที่ปลายหางตานะคะ คือหัวอายไลเนอร์เขาอะมันจะมีความแข็งนิดนึงนะ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่นิ่มจนเกินไปอะมันก็เลยทำให้เราบังคับทิศทางอายไลเนอร์ได้ง่ายอะแต่ข้อเสียก็คือว่าเราจะต้องแบบคอยจุ่มแล้วก็มากรีดจุ่มแล้วก็มากรีดอย่างเงี้ย เหมือนตัวแปรงมันไม่ได้ absorb product ไว้แบบเยอะขนาดนั้นอะแต่ใดๆก็คือชอบที่ว่าสีเขาดำมากดำแบบดำอะ สำหรับมาสคาร่านะคะ เราใช้เป็นของ Florence by Mills Built to Last Mascara ก็คือเป็นแบรนด์ของ Millie Bobby Brown นะคะ เป็นนักแสดงเหมือนกัน ถ้าใครรู้จัก Stranger Things เนี่ย ก็น่าจะรู้จักเขาเนาะ ที่เล่นเป็นรับบทเป็น Eleven แบรนด์นี้เขาก็จะเน้นความแบบใสๆ เป็นธรรมชาตินิดนึงสำหรับวัยรุ่นแต่งหน้าไปโรงเรียนอะไรเงี้ย แต่ว่า aesthetic ของแบรนด์คือแบบน่ารักมาก อย่างมาสคาร่าตัวนี้ก็จะไม่ได้มีความแบบทำให้ขนตาแผงงอนอะไรมากนะคะ ก็จะมีความเออเป็นธรรมชาติหน่อย ตามคอนเซ็ปต์ของแบรนด์เขาเลยเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาติดขนตาปลอมนิดนึงนะคะ ซึ่งขนตาปลอมของอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศอะคือนี้คือเราไม่รู้ว่าเออมีใครบ้าง ก็เลยอยากจะขออนุญาตใช้ของ ColourPop แทนนะคะ ติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขอกลับมาที่ palette ของ Makeup by Mario นิดนึง ตัวที่เป็นสี matte นะคะ อันนี้ก็จะใช้กับแปรงหัวตัดนะคะ ก็คือแปรงเขียนคิ้วแปรงอะไรก็ได้แหละ เราจะใช้เป็นสี matte สิบเอ็ด กับ สิบสอง ก็คือเป็นน้ำตาลเข้มกับดำนะคะ แต่สลับกัน แล้วก็มาเติมตรงด้านหน้านี้นิดนึง ให้มันมีความไปเชื่อมกับฐานขนตาปลอมอะแล้วก็สีเดิมเลยนะคะ เอามาลงตรงปลายขอบตาล่าง เก็บกรอบหน้ากันต่อนะคะ เราจะมาใช้เป็น bronzer ของ Glowish by Huda Beauty อันนี้เป็น fun fact เล็กๆนะคะ เผื่อใครไม่รู้ว่า Huda Kattan เจ้าของ Huda Beauty เนี่ย คือเขาก็เคยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง แบบทำบล็อกทำอะไรของเขาอะไรเงี้ย สมัยแบบรุ่นบุกเบิกอะนี่เราก็มีความมาเก็บกรอบหน้าให้ชัดขึ้น หน้าเล็กลง สำหรับปัดแก้มนะคะ เราจะใช้เป็นของ M Cosmetics Heaven's Glow สี Magic Hour อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของคุณมิเชลฟาน เป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันเหมือนกัน ซึ่งเราอะชอบคอนเซ็ปต์แล้วก็แบบ aesthetic ของแบรนด์นี้มาก คือสวยมากแบบ oh my god คือเราแพ้ทุกคอลเลกชันของเขาเลยอะแต่อาจจะซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างเพราะว่าแพง แพงเหลือเกินไม่มีเงินค่ะ แต่พวกคอนเซปต์อะไรของเขาเนี้ยคือสวยจริง สีนี้ก็จะมีความเป็นชมพูพีชหน่อยนะคะ แล้วก็มีความ glow ด้วย นี่เราก็จะปัดปลายจมูกนิดนึง แล้วก็หน้าผากใดๆ เสร็จแล้วเราจะใช้ฟองน้ำมา blend ตรงขอบ blush นิดนึงนะคะ ให้มันมีความกลืนไปกับผิวมากขึ้น ต่อไปสำหรับไฮไลท์เนี่ยคือเราเอามาทั้งหมด สอง ตัวเพราะว่าเลือกไม่ได้นั่นเอง อันนึงจะเป็น อาร์ อี เอ็ม Beauty นะคะ Highlighter Topper สี Miss Mercury ก็คือของ Ariana Grande ชอบทุกคนน่าจะรู้จักเนาะเป็นนักร้องชาวอเมริกัน กับอีกอันนึงเป็นของ Haus Labs นะคะ Bio Radiant Gel Powder Highlighter อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของ Lady Gaga ซึ่งก็คือเพิ่งมีการทำ rebrand ไป อันนี้ก็คือเป็น highlighter ตัวใหม่เขาเลย ซึ่งอยากให้ทุกคนดู packaging มากก็แบบมันน่ารักมากเลยอะมีความเล่นแสงเล่นเงาต่างๆ แล้วตัวลายข้างในก็คือสวยอะอันนี้เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นของ Haus Labs ก่อนนะคะ คือสีนี้ก็จะมีความทองขึ้นมากว่าของ อาร์ อี เอ็ม นิดนึง แต่ว่าทั้งสองตัวก็จะเป็นโทนแบบ rose gold ชมพูทองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ แล้วก็มาลงที่โหนกแก้ม ก็คือมีความพุ่งมากเวอร์ คือใครสายแบบหนังปลาทูอะตัวนี้แหละใช่เลย แล้วก็สันจมูกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเพิ่มของ อาร์ อี เอ็ม นิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้มันชื่อว่า Highlighter Topper ก็จริงแต่ว่าเราสามารถใช้เป็นไฮไลท์เดี่ยวๆตัวเดียวก็ได้ หรือว่าจะ top ให้มันแบบพุ่งเข้าไปอีกก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาลงทับของ Haus Labs เมื่อกี้นิดนึง เกินเรื่องมากแม่ ก็คือเหมือนกระจกอะเอาจริงๆเมื่อกี้แบบ Haus Lab ตัวเดียวก็พุ่งแล้วแหละ แต่ว่าเลือกไม่ได้อะว่าอยากใช้ตัวไหน เพราะว่าสวยเหมือนกันทั้งคู่ก็เลยอ่าขอนิดหน่อย คราวนี้กลับไปทาลิปเนี่ยเราจะขอกลับมาที่ palette นี้นิดนึงนะคะ กับแปรงหัวตัดที่เราใช้ทำ cut crease ไปอะนี้เราจะขอมาเก็บรายละเอียดใต้ท้องคิ้วนิดนึงคือรู้สึกว่าตรงนี้มันมีความแบบเออแน่นไปหน่อย คิ้วก็เข้มตาก็เข้มอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ลุคมันดู clean ขึ้น แล้วเราก็จะมาใช้ตัวแป้งเขาเนี่ยแหละมาเซต สุดท้ายก็มาที่ลิปสติกนะคะ อันนี้เราจะเริ่มจากใช้เป็น lip liner มาเขียนขอบปากก่อนของ เค เค ดับเบิลยู Beauty แบรนด์ของ Kim Kardashian ซึ่งจริงๆ ตอนนี้แบรนด์เขาแบบว่ามีการทำ rebrand อยู่ เพราะฉะนั้นตัวเว็บไซต์ ไอ จี ต่างๆ ก็คือทุกอย่างหายวับแต่จะบอกว่าตัว lip liner กับลิปสติกของแบรนด์นี้คือแบบดีมากอะคือมัน creamy มากใช้ง่าย pigment แน่น ตามสไตล์สายฝอเนาะก็จะมีความแบบว่าเขียนขอบปากเกินออกมานิดนึงเพื่อความแบบเออดูอวบอิ่ม สำหรับลิปสติกนะคะ เราจะมาใช้เป็นของ Patrick Ta Silky Lip Cream สี She's Independent Patrick Ta ก็เป็น Makeup Artist เหมือนกันให้เซเลบต่างๆ อย่างเช่น Gigi Hadid อะไรเงี้ย แล้วก็ทาเข้าไปด้านใน ลิปตัวนี้ก็คือมีความ creamy แล้วก็ pigment แน่นมาก เป็นหนึ่งในลิปสติกโปรดเราเลย สุดท้ายเพิ่มความฉ่ำนะคะ เราจะมาใช้เป็นลิปกลอสของ Item Beauty เป็นแบรนด์ของ Addison Rae นะคะ เป็นดาว TikToker คนหนึ่งที่น่าจะถือว่าเป็น TikToker ที่ดังที่สุดหรืออันดับสองเนี่ยแหละรองจาก Charli D'Amelio ก็คือยอด follow แบบหลักร้อยล้านอะใน TikTok ตัวนี้เขามีกลิ่นหอมด้วยนะ กลิ่นเหมือนแบบผลไม้อะ และนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ แล้วก็มีความไปเพิ่มเพชรมาแบบหนึ่งจึ้ง ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องไงหรอกแค่อยากติดเฉยๆ จริงๆ เครื่องสำอางที่เราใช้ในวันนี้ก็คือเป็นเครื่องสำอางที่เราชอบทั้งหมดเลยนะ เพราะรู้สึกว่าเออคุณภาพมันดี แต่ว่าราคาก็อาจจะมีความแรงเข้าไปนิดนึงหน่อยเนาะ เพราะว่าอาจจะเพราะด้วยความเป็นแบรนด์ของเซเลบด้วยแหละ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอในวันนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ